กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ งวดวันที่หนึ่ง เมษายนหกห้านะครับ ปลาบู่ทองพารวยนะครับ ปลาบู่ทองพารวยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ เด่นบนนะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักสามรองให้หลักแปด เด่นให้หลักสามรองให้หลักแปดนะครับ ข้อมูลบนนะครับ สามสี่ สามหก สามเก้า แปดสี่ แปดหก แปดแปด สามสี่ สามหก สามเก้า แปดสี่ แปดหก แปดแปด นะครับ ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลล่างนะครับ เด่นล่างนะครับ เด่นให้หลักห้ารองให้หลักเจ็ด เด่นให้หลักห้ารองให้หลักเจ็ด สองตัวเด่นนะครับ ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ลองนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปลาบู่ทองพารวยนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับ หวยซองนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ ขวัญใจนักเสี่ยงนะครับ ขวัญใจนักเสี่ยงนะครับ ข้อมูลบนนะครับให้หลักแปดนะครับ ชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับ เด่นแปดวิ่งแปดนะครับ บนให้หลักหนึ่งหลักแปด ให้หลักหนึ่งหลักแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด สามตัวโต๊ดนะครับ ห้าสี่หก เจ็ดสี่แปด ห้าสี่หก เจ็ดสี่แปด ข้อมูลล่างนะครับ ให้หลักศูนย์หลักเก้านะครับ เด่นให้หลักเก้านะครับ ชอบเก้างวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลล่างนะครับ จับคู่นะครับ ศูนย์เก้า สามเก้า หกเก้า ศูนย์เก้า สามเก้า หกเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองขวัญใจนักเสี่ยงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ กับทุกตัวนะครับ เน้นหลักหกนะครับ เน้นหลักหกนะครับ สามตัวให้มาสองชุดนะครับ เก้าหกสาม สี่หกสาม เก้าหกสาม สี่หกสาม สองตัวนะครับ หกสาม หกสี่ หกเก้า หกสาม หกสี่ หกเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ กับทุกตัวแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ รวยๆ เฮงๆ ทุกทุกท่าน กราบสวัสดีครับ